ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มาต่อกัน กับบรรยากาศถนนพระรามสองนะครับขาออกกันอีกนะครับ จากแยกบางปะแก้วนะครับไปบางขุนเทียน กับ YouTube Bao Rin นะครับ บรรยากาศของวันอาทิตย์นะครับ เหมือนจะมี เมฆฝนนะครับด้านทางฝั่งขวานะ บรรยากาศก็จะดูครึ้มๆไปหน่อย อาจจะเป็นพายุฤดูร้อนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนอบอ้าวมากเลย ก็มาดูการก่อสร้างกันนะครับการ สร้างทางยกระดับกันนะครับว่า คืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับอัปเดตให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ ครับถนนพระรามสองนะครับให้ดูกันเป็นประจำดูรถดูถนนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นจุดใหญ่กันเลยนะครับนี่ ตีนทางด่วนดาวคะนองนะครับ ถนนพระรามสอง อลังการงานสร้างกันเลยนะครับ ก็อัปเดตให้พี่น้องดูกันนะครับนะครับว่าการก่อสร้างนะครับถนน พระรามสองนะครับ เป็นการก่อสร้างที่ยาวนานนะครับสำหรับถนนเส้นนี้ ไม่เคยว่างเว้นนะครับจากการก่อสร้างกันเลย ก็เป็นเส้นทางออกสู่ภาคใต้นะครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ ไม่ว่าจะไป ทางภาคใต้นะครับไปภาคเหนือภาคอีสานก็ไปได้นะ อาจจะไปภาคตะวันออกก็ได้นะครับทางนี้ไปได้หมดนะ เพราะว่า ตรงแถวบางขุนเทียนนะครับมีถนนวงแหวน รอบนอกอยู่นะครับ ถ้าจะไปทาง ภาคกลางตอนบนภาคเหนืออีสานนะครับก็ใช้วงแหวน ฝั่งตะวันตกนะครับไปนู่นเลย บางปะอินนะครับ ถ้าจะไปสมุทรปราการไป ชลบุรี ก็ใช้วงแหวนเหมือนกันนะครับไปทางฝั่งซ้ายนะครับ ผมก็ใช้ความเร็วอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับ หกสิบ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ถ้าขึ้นทางด่วนก็ ประมาณแปดสิบนะครับ จากแถวๆบางมดนะครับก็มาท่าข้ามนะครับบางขุนเทียน เซ็นทรัลบิ๊กซีพระรามสองนะครับนี่ แถวนี้ก็กำลังขึ้นเสานะครับ ท้องฟ้าไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะวันนี้มีเมฆเยอะนะครับ ก็อยู่แถวๆโลตัสนะครับนี่กำลังขึ้นเสากันเลย โลตัสพระรามสองนะครับ ผมก็จะเลี้ยวเข้า พระรามสองหกสิบเก้านะครับก็จะกลับบ้านกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับกับช่อง Bao rin นะครับขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ เป็นกำลังใจให้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ